สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับช่องอัญญาบอนสี อีกเช่นเคยนะคะ ใน EP นี้เป็น EP ที่ 23 พอดีเมื่อเช้าพ่อค้านะคะ เอาต้นไม้ไปช่วยงานที่วัดนะคะ มีการฝังลูกนิมิตนะคะ ปิดทองฝังลูกนิมิต เป็นงานใหญ่ของชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ทางอัญญาการ์เด้นก็เลยสั่งส่งต้นไม้สวยๆนะคะ ไปจัดสถานที่ สำหรับ EP นี้นะคะ เรามาหาเลือกหน้าไม้นะคะ ที่มาจัดโปรให้กับคุณลูกค้า ในราคาไม่เกิน 100 บาทเนาะจะอยู่ที่น่าจะประมาณ 50 แล้วก็ 79 เอาตัวเลขนี้ดีกว่าเนาะเป็นตัวเลขสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูไม้กันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไก่ฝรั่ง โตๆแบบนี้นะคะ 79 บาทนะคะสำหรับ EP ที่ 23 มาต่อกันที่ไก่ฝรั่งนะคะ ต้นที่ 2 ที่เอามาจัดโปรพิเศษให้นะคะ ไก่ฝรั่งต้นที่ 2 ค่ะ 79 บาทจ้ะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ต้นโตๆแบบนี้นะคะ ในราคาพิเศษกันไปเลย 79 บาทสำหรับ EP นี้ EP เดียวนะคะ รัตนรุ่งเรืองต้นที่ 2 ค่ะ ชินบัญชรนะคะ 79 บาทค่ะสำหรับชินบัญชร ต้นนี้เป็นมนต์สวรรค์ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าบัวชมพูค่ะ EP ที่ 23 ให้ไปในราคาพิเศษพิเศษ 79 บาท ต้นนี้มีชื่อว่ามงกุฎจักรพรรดินะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าแบ็คเพิร์ล ทุกกระถางเลยนะคะ ให้ไปในราคา 79 บาท ต้นนี้นะคะเป็นธาตุบางแก้ว 79 บาท มาจัดโปรให้เฉพาะ EP นี้นะคะสำหรับธาตุบางแก้ว 79 บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าแก้วมังกรค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นสองฝั่งโขงค่ะ สองฝั่งโขงหน้าแดงนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์จ้า ต้นนี้นะคะบางใหญ่ไซส์นี้นะคะ ให้ไปในราคา 79 บาท นี่ค่ะ ใบกลมๆหน้าแดงๆนะคะสำหรับบางใหญ่ ไซส์นี้ 79 บาทค่ะ สำหรับสุดปรารถนานะคะ ให้พิเศษเลยดีกว่านะคะ สุดปรารถนา EP นี้ให้ไปในราคากระถางละ 50 บาทจ้า นี่นะคะ 50 บาทสำหรับสุดปรารถนาค่ะ เรามาดูกันที่บอนสีที่มีชื่อว่าสิริโชค นะคะ สิริโชค ให้ไปในราคา 50 บาทเช่นกันค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยในราคา 79 บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิง นะคะ เจ้าหญิงในราคา 79 บาทค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าเพชรราตรี เพชรราตรี 79 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะชื่อว่าริมขอบฟ้า ริมขอบฟ้า EP นี้ให้ไปในราคา50บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทวกรรมรังรัก นะคะ เทวกรรมรังรักให้ไปในราคา79บาทค่ะ ต้นนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิ EP นี้ให้ไปในราคา50บาทจ้า ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ขาว เป็นบอนกาบนะคะ หลวงปู่ขาวก็ให้ไปในราคา79บาทค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้บอนกาบ เวลากัดสีนะคะ ถ้าเขาได้แสงแดดจัดๆนะคะ เขาจะอมสีชมพูนะคะ หน้าชมพูเริ่มมาแล้ว สำหรับสายที่ชอบบอนกาบนะคะ ให้ไปในราคา79บาทค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่า หนุมานหาวนะคะ หรือชื่อเต็มๆก็จะเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ EP นี้ให้ไปในราคา79บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะเป็นขุนไกล ขุนไกลที่ลุ้นป้ายนะคะ ราคา50บาทจ้า เรามาปิดท้าย EP นี้นะคะ ใน EP ที่23นะคะสำหรับทศกัณฐ์ให้ไปในราคาพิเศษ50บาทค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ทางอัญญาบอนสีก็ต้องขอสวัสดีค่ะ